สวัสดีครับ กลับมาเจอกันแน็กอีกแล้ว คลิปนี้ผมจะพามาเที่ยวน้ำตกนะฮะ เป็นน้ำตกที่ใกล้บ้านที่สุดแล้ว ขับรถแค่ครึ่งชั่วโมงเอง น้ำตกนี้เรียกว่าน้ำตก Kitekite นะครับ นี่ก็จะเป็นทางเข้านะครับ จริงเขาให้ใส่ผ้าใบมานะ ใส่ผ้าใบ แต่ว่าผมเคยมาแล้ว มันเดินง่ายน้ำตกเนี้ยเราก็ต้องล้าง ทำความสะอาดก่อนเข้าไปนะครับ เพื่อไม่ให้ทำลายระบบนิเวศหรือธรรมชาติของเขา เขาก็เลยให้ล้างเท้า ฆ่าเชื้อ ฆ่าแบคทีเรียอะไรนี่ก่อน นี่ก็เป็นทางเข้า เดินง่าย เคยมาแล้วครั้งสองครั้งนะครับ น้ำตกนี้ จริงๆว่าจะใส่ผ้าใบมาแหละ แต่ว่าขี้เกียจ คนเยอะเหมือนกันนะวันนี้ ที่จอดรถข้างนอกนี่เต็มเลย รถแน่นเลย แต่โชคดีผมมาแล้วมันเหลือที่ว่างอยู่ที่สองที่ ก็เลยได้ที่จอดแบบง่ายๆเลย ส่วนมากคนที่เดินป่าเดินเขาอะไรอย่างนี้จะอัธยาศัยดีครับ เดินสวนกันก็จะทักทายกัน มันจะแยกไปได้สองทางนะครับ แต่มันก็จะกลับมาที่เส้นเดียวกันเนี่ยแหละ เดินประมาณ ยี่สิบห้านาที ทางนู้นก็จะเดินอ้อมหน่อย แต่ว่าเท่ากันนะ ยี่สิบห้านาที แต่ทางนู้นเดินลำบากนะครับ ผมเคยไปมาแล้ว ทางนี้จะเดินง่ายกว่า น้ำใสมากเลยตรงนี้ มันก็ใสทุกตรงแหละ <laughs> แต่ว่าผมหยุดดูน้ำตรงนี้ ปลาไหล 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 โอ้ เห็นไหม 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 ว่ายอยู่นั่นนะ นั่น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 นี่ ตัวเล็กนิดเดียวเอง <laughs> น้องปลาไหล ว่ายไปว่ายมา
Maybe because I Yeah, you get kicked out.
เอ๊ะ
Eh? What's your YouTube channel?
มีคนบอก YouTube Channel ชื่ออะไร <laughs> คนเกาะ หนึ่งเหตุผลที่คนนิวซีแลนด์เขาชอบเดินป่ากันนะครับ ก็เพราะว่านิวซีแลนด์นี่เป็นประเทศที่ปลอดภัยนะครับ ในป่านี่จะไม่ค่อยมีสัตว์ดุร้าย ไม่มีสัตว์อันตรายเลย เสืองูจระเข้อะไรพวกนี้ไม่มีเลย สัตว์อันตรายที่สุดนี่ก็คืองูหางขาวนะครับ คือนั่นอันตรายที่สุดแล้ว แต่ถ้าโดนกัดก็แค่ไปโรงพยาบาล ฉีดยานิดหน่อยก็หายแล้ว แต่ถ้าใครแพ้นี่ก็ค่อนข้างหนักอยู่ ไปครับ เหลืออีกสิบนาที แต่ว่าไปทางนี้ดีกว่า ทางนั้นมัน ไม่รู้อะขวาร้ายซ้ายดี เรามาทางขวาดีกว่า มาแบบร้ายๆตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว ได้เหนื่อยนิดนึง ได้ออกกำลังกายนะครับ เหงื่อเริ่มจะแตก อู้ ร้อนร้อนร้อน ขนาดมีร่มเงาเนี่ยยังร้อนเลย ผมคิดว่าน่าจะมีคนเล่นน้ำเยอะอยู่เหมือนกันนะวันนี้ เพราะว่าหน้าร้อนที่นิวซีแลนด์นี่ ร้อนนะ ไม่ใช่ไม่ร้อน ร้อนมากๆ เห็นรถจอดเยอะด้วยวันนี้ คิดว่าน่าจะคนเล่นน้ำเยอะเลย เดี๋ยวไปดูที่น้ำตก ถึงที่แล้วน่าจะมีคนเยอะพอสมควร ขึ้นมาสูงพอสมควรนิดนึงนะฮะ มีวิวเปิดให้ดูอยู่ นี่วิว โอเคนะ วิวสวยอยู่ ก็มีแต่ต้นไม้ภูเขา
In front of the edge, can?
วิวสวยดี เดินมาได้ประมาณสิบห้านาทีมั้ง หรือเกือบยี่สิบนาทีเลย เพิ่งจะมีวิวเปิดให้ดู โอ้ มีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนั่งพักกินน้ำแป๊บนึง เดินมาอีกสักพักหนึ่งเหมือนจะได้ยินเสียงน้ำตกดังขึ้นนะ น่าจะใกล้ถึงแล้ว เสียงน้ำตกค่อยๆดังขึ้นดังขึ้น ใช่หรือเปล่า มีเสียงคนด้วย ถึงแล้วครับ ใช่ไหมเอ่ย ไม่ได้มาหลายแล้ว โอ้ ถึงแล้วถึงแล้ว นี่ มีทั้งหมดสามชั้นนะครับ น้ำตกนี้ โอ้ สวยดีเว้ยมุมนี้ ข้างบนนู้นก็ขึ้นไปได้ฮะต้องเดินไปอีกทางหนึ่ง มีเด็กๆขึ้นไปเล่นกันบนนั้น บนนั้นจะเป็นเหมือนแบบเป็นแอ่งน้ำขังนะฮะสามารถแช่ตัวได้ วิวก็น่าจะสวยเหมือนกันนะข้างบน ส่วนข้างล่างนี่ก็จะเป็นน้ำบ่อใหญ่เลย คนเล่นพอสมควรไม่เยอะมาก
A few moments later.
I've been looking for a way out, I can't find my way now. I just need you by my side. Lately, I've been thinking, baby,
จะว่าไปผมเอาโดรนมานี่หว่า เดี๋ยวจะลองบินโดรนไปเก็บภาพดูนะ
never look back.
ในนี้น่าจะบินได้ไม่มีป้ายบอกห้ามบิน ไปเดี๋ยวลองใส่โดรนดูดีกว่า
Never no, never look back, never look back, no. Cause we're gone. There's no place I'd rather be. Cause we're gone. And you're staring back at me. I've been looking for a way out, I can't find my way now. I just need you by my side.
ไปครับ หลังจากที่หยุดพักแป๊บนึง
Lately, I've been thinking, baby,
เดี๋ยวเดินไปที่น้ำตกกันดีกว่า
and never look back.
เดินไปที่น้ำตกกันดีกว่า แต่ผมว่าน้ำตกต้องดูจากไกลๆฮะถึงจะสวย ไกลๆไม่สวยมากหรอก แต่เราก็ต้องไปให้ถึงที่เนาะ มาแล้ว
Never look back. No.
โอ้ มีคนเล่นน้ำ อากาศร้อนๆอย่างนี้ก็เหมาะสำหรับการแช่น้ำเย็นๆนะครับ แต่น้ำตกนี่มันเย็นซะด้วย มาถึงแล้วนะฮะ น้ำตก Kitekite สวยไหมก็สวยอยู่นะ คนก็เยอะพอสมควรแล้ววันนี้ ผมไม่เล่นหรอก ไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยน <laughs> แล้วก็เป็นคนขี้หนาวนะลงน้ำนี่น่าจะหนาวตายแล้ว เดี๋ยวว่าจะนั่งชมน้ำตกสักพักหนึ่งแหละ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับ
When you're staring back at me, 'cause we're gone, and you're staring back at me. And you're staring back at
ปีนี้ตั้งเป้าไว้นะว่าจะไปสถานที่ต่างๆที่ยังไม่เคยไป จดไว้เต็มเลย เอ็น แซด Bucket List เนี่ยเอาเลย New Zealand Bucket List โอ้โห ต้องทำให้ได้ แต่บางสถานที่ก็ไม่ได้อยากไปคนเดียวนะ ว่าจะรอแฟนมาแล้วเดี๋ยวไปด้วยกัน ต้องไปให้ได้ทุกที่ก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ไปนะตอนนี้คนก็เริ่มเยอะขึ้นแล้ว จริงๆ ผมเป็นคนชอบเดินธรรมชาตินะฮะ แต่ว่าไม่มีเพื่อนเดินด้วย ใจก็รอแฟนมาเดินด้วยแหละ แต่ว่าท่าทางจะยาก มีโอกาสก็จะไปเดินตามที่ต่างๆนั่นแหละฮะ สถานที่ธรรมชาตินี่แหละ ของนิวซีแลนด์นี่มีเป็นพันๆ เป็นหมื่นๆที่เลย แต่ว่าช่วงนี้งานมันเยอะ ไม่ค่อยได้ไปไหนหรอก ทำงานหกวัน บางทีก็เจ็ดวัน งานยุ่ง ก็เดี๋ยวทำเรื่อยๆแหละ ดูวิวสถานที่ธรรมชาติของนิวซีแลนด์นี่จะไม่ค่อยเงียบสักเท่าไหร่ เพราะว่าคนมากันเยอะนะฮะ คนจะพลุกพล่านนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกัน เคารพซึ่งกันและกัน ขยะก็ไม่ทิ้งไว้ พากันเก็บกลับบ้านให้หมดนั่งดูวิวสักพักหนึ่งวิวสวยนะ เห็นวิวข้างหลังไหม <laughs> พูดเล่นพูดเล่นหยอกเล่น ก็เดี๋ยวนั่งดูสักพักนึงเนี่ยแหละ แล้วเดี๋ยวจะกลับเริ่มหิวข้าวแล้วไม่ใช่หรอก ก็เป็นไงน้ำตก Kitekite ของเราสวยพอสมควรนะ ไม่ไกลบ้านด้วยขับรถแค่ครึ่งชั่วโมง ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจให้กัน จะพาไปสถานที่ต่างๆในนิวซีแลนด์เนี่ยแหละ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ